สวัสดีครับผมวันนี้ใครที่อยากหารถสวยๆสภาพดีๆไปใช้งานนะครับวันนี้ผมมีเจ้าคันนี้มาแนะนำนะครับเจ้าคันนี้เป็นเจ้าตัว Toyota Rocco นะครับผม สองจุดสี่ นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแต่งพิเศษจาก Toyota ของเขาเองนะครับผมแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับตัวรถเนี่ยมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับสภาพสวยใสไมล์น้อยๆเลยนะครับไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กิโลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูออปชันเด่นๆของ Toyota Rocco นะครับว่ามีอะไรมาให้กับคุณลูกค้าบ้างตามที่มาเลยครับเรามาดูในส่วนของออปชันนะครับสำหรับ Toyota REVO ROCCO คันนี้นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติได้นะครับผมมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะครับภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับ Toyota REVO ROCCO คันนี้นะครับจะมาในโทนสีดำนะครับผมเบาะหนัง สีดำนะครับผมแล้วก็เบาะคนขับนะครับสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับถึงหกทิศทางเลยนะครับผมตัวเบาะแถวหลังนะครับผมสามารถพับแยกอิสระได้นะครับหกสิบ สี่สิบได้นะครับพวงมาลัยของเขานะครับสามารถปรับได้ถึงสี่ทิศทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นลงนะครับแล้วก็เข้าออกนะครับปรับได้สี่ทิศทางเลยนะครับผมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับผมแล้วก็กระจกหน้าต่างปรับไฟฟ้านะครับสี่บานนะครับผมแล้วก็จะเป็นออโต้บานคนขับหนึ่งบานนะครับผมระบบ central lock นะครับมีมาให้นะครับผมระบบเลือกโหมดขับขี่แบบ Eco แล้วก็ Power มีมาให้นะครับแอร์นะครับจะเป็นแอร์ปรับอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ตัวช่องชาร์จไฟนะครับก็มีมาให้ครบครันเลยนะครับระบบนำทาง Navigator นะครับมีมาให้นะครับผมถุงลมนิรภัยมีมาให้ในส่วนของคู่หน้าแล้วก็ตรงหัวเข่าของคนขับนะครับผม มีกล้องมองหลังนะครับขณะถอยจอดแล้วก็กุญแจแบบ jack key นะครับผมแล้วก็มาดูในส่วนของชุดแต่งนะครับภายนอกนะครับกระจังหน้าสีดำเงานะครับผมกรอบไฟตัดหมอกสีดำเงานะครับผมชุดแต่งกันชนหน้าแล้วก็ซุ้มล้อนะครับที่มีมาให้นะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็นสีดำนะครับก็มี sport bar ด้านหลังนะครับพร้อมแม็กไลเนอร์ติดตั้งมาให้นะครับสติ๊กเกอร์ด้านข้างกระบะนะครับที่เขียนว่า Rocco นะครับผมมีมาให้นะครับผมกันชนหลังสีเทาเมทัลลิกนะครับผมในส่วนของหัวเกียร์นะครับจะเป็นหุ้มหนังนะครับอ่าแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับสามารถปรับโหมด Tiptronic ได้นะครับเกียร์ออโต้รุ่นนี้จะเป็นแบบ หก จังหวะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาแล้วก็โปรโมชั่นของเจ้าตัว REVO ROCCO คันนี้ดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างตามซิมาเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับไปดูเจ้าตัว REVO ROCCO คันนี้แล้วนะครับเป็นไงครับความน่าสนใจของ REVO ROCCO นี้ จุดเด่นๆของเขามีเยอะซะเหลือเกินเลยนะครับผมสำหรับ REVO ROCCO ตัวนี้นะครับราคาป้ายแดงของเขานะครับจัดจำหน่ายเอาไว้ตอนนั้นเนี่ยถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ครับราคาเบาแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับก็เรียกว่าประหยัดไปถึง สองแสน กว่าบาทเลยคันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์แบบเต็มได้เลยนะครับกู้เต็มได้ฟรีดาวน์ได้นะครับแล้วก็ เรามีบริการนะครับจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยเรามีไฟแนนซ์ไปบริการให้นะครับผมหรือจะซื้อสดก็ไม่ติดปัญหานะครับเราก็สามารถซื้อสดได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับพอเรื่องผ่านอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านของท่านนะครับทั่วไทยเช่นกันนะครับผมใครที่สนใจเจ้าตัว TOYOTA HILUX REVO คันนี้นะครับก็โทรหาซิ่งได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับผมวันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ